ตำรวจคุมตัวอดีตพระอลงกต-หมอบี หลังสอบปากคำต่อเนื่องกว่า 24 ชั่วโมง เตรียมนำฝากขังศาล พร้อมค้านการประกันตัว จากกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจ กองกำกับการ 1 กองบังคับการปราบปราม นำโดยพันตำรวจตรีเอกรัตน์ จันทร์มณี ทำการจับกุมพระราชวิสุทธิประชานาถ อลงกต ภูลมุข อดีตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ ผู้ต้องหาถูกกล่าวหาว่า ทุจริตยักยอกเงินบริจาคของวัดพระบาทน้ำพุ เบียดบังทรัพย์สินเป็นของตนหรือของผู้อื่นโดยมิชอบ รวมถึงมีความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ฟอกเงิน และสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงิน ล่าสุดมีรายงานว่า เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2568 เวลาตี 3 พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม ได้นำตัวอดีตพระอลงกต อดีตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ และนายเสกสรร หรือที่รู้จักในชื่อหมอบี เข้าห้องคุมขังภายในอาคารศูนย์รับแจ้งความ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง หลังถูกควบคุมตัวตามหมายจับตั้งแต่กลางดึกและเช้ามืดของวันก่อนหน้า ระหว่างการควบคุมตัวเข้าห้องคุมขัง ผู้ต้องหาทั้งสองปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในประเด็นต่างๆ อดีตพระอลงกตแม้จะยิ้มตอบรับสื่อ แต่จากการสังเกตพบว่าทั้งสองมีอาการอ่อนเพลียอย่างชัดเจน หลังถูกสอบปากคำต่อเนื่องนานกว่า 24 ชั่วโมง พนักงานสอบสวนเปิดเผยว่า การสอบปากคำเบื้องต้นอดีตพระอลงกตยังคงให้การเป็นประโยชน์ต่อตัวเอง แต่ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ในขณะที่นายเสกสรรก็ยืนยันปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเช่นกัน พร้อมอ้างว่ามีหลักฐานจากบัญชีรับบริจาคมาหักล้างข้อกล่าวหาดังกล่าว หลังจากการสอบปากคำ พนักงานสอบสวนมีความเห็นค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวน เนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีหรือยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานเพิ่มเติม ซึ่งการสอบสวนถือว่าสิ้นสุดแล้ว และเตรียมส่งตัวผู้ต้องหาทั้งสองฝากขังต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางภายในวันนี้
หลวงพ่อครับ เครียดไหมครับหลวงพ่อครับ เราพร้อมต่อสู้คดี
ตี 3ก็พา อดีตพระอลงกตแล้วก็หมอบี มาส่ง ห้องควบคุมผู้ต้องขังนะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ใคร บีเหรอ สัมภาระ
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่นๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram